ใครมีปัญหาเรื่องคิ้วรกบ้างคะยกมือขึ้นสิ
น้องค่ะน้องค่ะพี่ต้าคือน้องอ่ะคิ้วเยอะมากไม่รู้จะกันทรงไหนดีเลยเนี่ย
ใครที่มีปัญหาคิ้วรกคิ้วเยอะเหมือนอดออมนะคะ ติดตาม EP นี้ให้ดีค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้พี่จะมาสอนกันคิ้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make Up with Sissy ที่
จีบันซันเดย์
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณออม
วันนี้พี่ต้าค่ะจะมาสอนอดออมและสาวๆชาวจีบันซันเดย์กันคิ้วกันค่ะเพราะว่าคิ้วของอดออมเนี่ยเยอะและก็รกมากเลยค่ะพี่ต้าพออดออมจะกันทรงนี้มันก็จะไม่เป็นทรงคืออดออมแบบเครียดมากค่ะพี่ต้า
ไม่ต้องเครียดเรื่องนี้ เดี๋ยวคนนี้จะจัดการให้เองนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการกันคิ้วของเรานั้นทำอย่างไรค่ะ About the look ลุคนี้นะคะ การกันคิ้วง่ายๆด้วยตัวเองคิ้วของคนเรานั้นก็มีหลายแบบหลายรูปทรงนะคะ คิ้วฝรั่งคิ้วไทยคิ้วหนาคิ้วเกาหลีคิ้วปอร์โตริโกนะคะ มีเต็มไปหมดเลยค่ะ เอาเป็นว่าเลือกทรงคิ้วนะคะ ที่เข้ากับตัวเอง ดูเหมาะสมก็วันนี้เนี่ยเทคนิคที่พี่ต้าจะสอนก็เอาไปปรับใช้นะจ๊ะ แต่สำหรับสาวๆ Sunday นะจ๊ะ บอกเลยว่าเรายังเป็นวัยใส พี่ก็อยากจะนำพาทุกคนนั้นกันคิ้วในทรง Korea ดูปากพี่ต้านะคะ Korea นะคะกันคิ้วตรงๆให้มันใสๆการกันคิ้วนะคะ บอกเลยว่าเหมาะกับทุกๆคนทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ ได้หมดค่ะ เพราะว่าการกันคิ้วให้ได้รูปเนี่ยก็ยังดีกว่าการปล่อยให้รกรุงรังนะจ๊ะหน้ามันจะหมอง เอาละค่ะ เราก็พร้อมที่จะกันคิ้วกันแล้วอดออม วันนี้อยากกันคิ้วแบบไหน บอกมา
กันคิ้วแบบสายกาวแบบสตราเฮโยค่ะพี่ต้า
โอ้ยเล่นใหญ่ไปอีกแต่ก่อนกันคิ้วเราต้องมารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะจ๊ะทุกคน อุปกรณ์การกันคิ้วนะคะ จริงๆก็มีหลากหลายมากๆ แต่ว่าเอาที่ basic ทุกคนใช้กันง่ายๆก็คืออันที่1แหนบที่พี่ต้าถือนั่นเอง
โอ้ยมันก็จะเจ็บหรือเปล่าอ่ะพี่ต้า
ก็เรียกว่าน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงทีเดียวนะคะ อย่างที่2อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ แต่บอกก่อนว่าเหมาะสำหรับสาวๆที่เก่งกาจในการกันคิ้วแล้ว นั่นคือนี่เลย เครื่องกันคิ้วแบบไฟฟ้า แล้วก็สามารถกันได้เลย แต่ข้อเสียคือว่าถ้าพลาดจบ
หายไปหมดเลย
แต่ว่าวันนี้พี่ต้าจะใช้ 2 อย่างนี้ค่ะในการกันคิ้วให้อดออม เป็น basic มากๆนะจ๊ะ นั่นคือใบมีดโกนคิ้วทั่วๆไป 5 บาท 10 บาท เราก็หาซื้อได้ แล้วก็อันนี้เป็นกรรไกรขนาดเล็กนะคะ ที่เอาไว้เล็มขนคิ้ว ปลอดภัยไม่เสี่ยงและที่สำคัญก็คือว่าคนที่กันคิ้วมือใหม่ก็จะใช้ได้ง่าย พร้อมเนาะมีความรู้แล้ว
พร้อมที่สุดค่ะพี่ต้า
เราไปเริ่มกันเลยค่ะโอเคค่ะ หลังจากที่คุณพี่ได้อบรมหลักสูตรจาก Energy Very Health แบบว่าเป็นสถาบันเขียนคิ้วระดับ World Class นะคะ เขาบอกมาว่าทฤษฎีทั่วๆไปโดยสากลโลกเนี่ย เราจะต้องวัด 3 จุดค่ะ จุดแรกนั่นคือตรงปลายจมูกตรงนี้นะคะ ให้ตรงแบบนี้ ส่วนที่ 2 จุดที่ 2 นะคะ เราจะใช้ปีกจมูกผ่านลูกตาดำของเรานั่นเองนะคะ นี่ของคุณออมก็จะอยู่ประมาณนี้ สุดท้ายจุดที่ 3 เราจะผ่านเส้นหางตาแบบนี้ ก็คือเราก็จะได้หางคิ้ว นั่นเอง อันนี้เป็นตามหลักมาตรฐาน world class ของเรา แต่วันนี้เราจะมีการแบบแหกกฎวิธีเล็กน้อย เพราะว่าเราจะเขียนคิ้วแบบสายโคเรียกันนะคะ วันนี้เราจะใช้นี่เลยดินสอเขียนคิ้วจาก For You Too อันนี้เป็น slim pen นะคะ ก็จะง่ายหน่อย เราก็ขีดอย่างนี้ไว้ นี่เราก็จะได้ตรงนี้แล้ว จากนั้นปีกจมูกผ่านที่ลูกตาดำ แล้วเราก็ขีด ปึ้ง ต่อมาจุดสุดท้าย ปีกจมูกผ่านหางตานั่นเอง นี่ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ก็คือ 3 จุดยุทธศาสตร์บนคิ้วของเรานั่นเอง จากนั้นเนี่ยปกติแล้วเราจะต้องวัดตรงฐานคิ้วตรงนี้นะอดออม แบบว่าเราจะดูว่าเราจะประมาณไหน ซึ่งวันนี้เราจะเป็นสายเกา พี่ก็แนะนำว่าให้เราตรงแบบนี้ไปเลย อดออมอาจจะต้องแบบตัดใจในการตัดช่วงหางคิ้วตรงนี้ออก
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าสวยเนาะ
เริ่มแรกคือเราจะต้องเขียนคิ้วในทรงที่เราชอบ โดยที่ไม่ต้องคำนึงเลยว่าขนคิ้วเราจะอยู่ตรงไหนบ้าง เริ่มแรกเราก็เขียนกันที่ฐานคิ้วก่อน วันนี้เราจะมาแบบ ตรงๆ แล้วก็ด้านบน อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็วาดโครงมา เราให้ดูว่าตรงนี้หางคิ้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็เขียนมาให้ถึงนะ พอเราได้โครงที่เราแบบว่าพอใจวิริสมาราของเราแล้ว เราก็โถมลงไป อันนี้คือทรงคิ้วที่เราวาดกันไว้นะจ๊ะ ทีนี้เราใช้หัวแปรงอันนี้ที่เป็นเกลียวๆ ฝรั่งก็ spooling brush วิธีการเกลี่ยนะ จริงๆแล้วถ้าเรายังไม่กันคิ้วเนี่ย พี่แนะนำว่าให้เรา ทำแบบนี้ลงมาก่อน เราจะเห็นเลยว่าในจุดขนคิ้วที่เราเกินเนี่ยมีตรงไหนบ้าง นี่คือจุดที่เราจะต้องเอาออก โดยปกติแล้วเราไม่ควรจะปัดหัวคิ้วลงแบบนี้ เพราะมันจะดูแบบหม่นหมอง ชีวิตดูแบบเศร้า ดูไม่โอเค หัวคิ้วนะควรปัดขึ้นแบบนี้ ฟึบฟึบแต่ตรงช่วงหางคิ้วเนี่ยแนะนำว่าให้หักศอกลงมาแล้วก็อย่างนี้ โอเค ตอนนี้เรามาเริ่มกันกันดีกว่าค่ะ เราใช้มีดแบบนี้ มีดแบบนี้จะดีกว่ามีดอันละแบบ5 บาทที่เป็นใบมีดอย่างเดียว เพราะมันปลอดภัยกว่า เราก็เริ่มจากด้านบน กันลงมาแบบนี้ ใจเย็นๆ อย่าวู่วาม เสร็จปุ๊บ ตรงท้องคิ้วนะ ดึงให้ตึง แล้วก็ หรือจะย้อนก็ได้เพื่อจะได้ สวนรูขุมขนขนคิ้วของเรา จากนั้น ตรงนี้เนี่ยเราเตียนแล้วเราโอเคแล้วให้เราปัดลงมา เราจะเห็นว่ายังมีขนคิ้วที่มันยังยาวอยู่เนอะใช้กรรไกรซอยไปจ้ะ จริงๆควรจะเป็นกรรไกรปลายมนหน่อย มือบังไว้นะ เห็นไหมนะ โอเค ตอนนี้เราก็กันคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นทรงที่ตรงขึ้นมาหน่อยแล้วก็เคลียร์ในจุดที่มันรกนะจ๊ะ ก็พอเขียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมนำ remover ต่างๆ มาเช็ดเช็ดถูๆนะคะ ให้รอยที่เราเขียนเอาไว้นั้นออกไปค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มเขียนคิ้วกันดีกว่าค่ะ จริงๆแล้วอดออมเป็นคนสีผมเข้ม ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้มาสคาร่าคิ้วก็ได้ แต่ว่าสาวๆเกาหลีเขาจะใช้นะจ๊ะ เพราะว่าเขาจะแบบผมอ่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างเราเนี่ยเขียนคิ้วอย่างนี้ก็พอ นี่พอเรากันคิ้วเรียบร้อยแล้วเราก็มีโครงที่เราจะสามารถลากไปได้นะ จะใช้อายแชโดว์เขียนก็ได้นะ ความโชคดีของอดออมก็คืออดออมมีขนคิ้วที่ดกอยู่แล้ว ดังนั้นก็เติมในจุดช่องว่างก็พอ ตอนแรกเราว่าจะไม่ยอมค่ะ แต่ว่า ไม่ได้เดี๋ยวมีคนว่าเราก็ยอมนิดนึง ด้วยอันนี้นี่ อีตูดี้ค่ะ เวลาใช้ก็ปาดนี้หน่อยนี้หน่อย เดี๋ยวว่ามันจะเยอะเกินไป ตรงช่วงหัวคิ้วปัดขึ้น ตรงนี้ก็ หักศอกเล็กน้อย ฟิว แค่นี้คิ้วของเราก็อ่อนลงเป็นสาวโคเรียค่ะ และแล้วนี่ก็คือ finish look ของเรา เย้ เป็นไง
ชอบมากค่ะพี่ต้าเพราะว่ามันดูเป็นทรงขึ้นมากๆเลย คือปกติถ้าหนูเขียนเองเนี่ยเขียนแค่นิดเดียวมันก็แบบหนาแล้วค่ะพี่ต้า แต่นี่เราก็จะแบบมีความได้มีความเขียนโชว์
แต่คราวนี้
skill เป็นทรงนิดนึง
ถูกต้องเลยนะคะ บอกแล้วว่าเทคนิคเนี่ยไม่ยากเอาเข้าจริงเวลากันก็ 5 นาทีก็เสร็จแล้ว น้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากมีคิ้วแบบว่าสะอาดตา มีหน้าที่ bright นะคะ ก็ลองนำเทคนิคที่พี่สอนวันนี้นะ ไปลองใช้กับตัวเองดูค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมว่ากันคิ้วแบบมีสตินะ ถ้าเรายังเรียนอยู่เราก็กันคิ้วในแบบที่โอเค งั้นวันนี้นะคะ คิ้วก็เป๊ะแล้ว หน้าก็ได้แล้วนะ เราไปเที่ยวกันดีกว่าไหม
ไปเลยค่ะพี่ต้า
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ต้ากับน้องอดออมต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในรายการ Make Up with Sissy ที่
จีบันซันเดย์
ทุกวันที่ 2
และ4ของทุกเดือนค่ะ
วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บาย